สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง Notty สองสาม กันอีกแล้วนะผมวันนี้ก็อยู่กับกันในเกม Monster Hunter World Iceborne นั่นเอง แล้วก็อยู่กับ ในซีรีส์ Monster Hunter Challenge นั่นเองนะผม โดยเงื่อนไขในการ Monster Hunter Challenge ในครั้งนี้ก็คือก็เป็นการล่ามอนทุกตัวแหละตั้งแต่ภาค World จนถึงภาค Iceborne นั่นเองอ่าโดยเงื่อนไขในข้อแรกในการ Challenge ครั้งนี้ก็คือหนึ่งผมจะใส่ชุด ที่เป็นชุดกิจกรรมเท่านั้นไม่ใส่ชุดที่เป็น monster หรือมอนอื่นเท่านั้นมอนอื่นเลยก็คือต้องใส่ต้องเลือกชุดกิจกรรมมาหนึ่งชุดแล้วก็ต้องใส่ชุดนั้นไปตลอดเลยแค่เปลี่ยนแค่ว่าต้องเปลี่ยน status แล้วก็เปลี่ยนอาวุธเท่านั้นเองนะผมนะ แค่เปลี่ยน gem มานะส่วนชุดที่ผมใส่ในวันนี้ก็จะเป็นชุดก็คือ ชุดแบบอย่างนี้เลยผมเป็นชุด rare สิบเลยอ่า แล้วก็เป็นชุดที่แบบว่า skill ของมันก็คือเป็น skill สายวางระเบิดนั่นเองนะผมซึ่งเป็นระเบิด item นะผมซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายที่เหลือนี่ skill ที่คุณเห็นในนี้ก็เป็น skill ที่ผมใส่เข้ามาเองอ่าเพื่อแบบว่าเออช่วยแบบให้มันดีขึ้นหน่อย เพื่อจะได้แบบว่าทำ damage มอนได้นะผมนะเพื่อเป็นการต่อให้มอนด้วยแหละอ่า แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือผมจะไม่พกแมวไปนะผมก็คือผมจะไปแบบเดียวๆเลยไปแบบโซโล่เลยคือจะไม่มีแมวช่วยไม่มีตัวล่อช่วยเลยนะผมนะก็ประมาณนี้หนุ่มเงื่อนไขสองข้อนี้ในการ challenge ซึ่งเราจะทำแบบนี้ ไปตลอดเลยหนุ่มแค่มีจะมีสิ่งที่ที่เปลี่ยนไปก็คือแค่ status ของชุดแล้วก็อาวุธเท่านั้นเองหนุ่มนะ ก็สำหรับวันนี้หนุ่มนะมอนที่เราจะไปล่า ตัวแรกนั่นก็คือ Great Jagras เองหนุ่มตามหน้าปกคลิปเลยหนุ่มนะเป็นมอนตัวแรกจากภาค World ที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องเจอกันหนุ่มนะ ก็มอนทุกก็ในการล่าครั้งนี้ก็คือเราจะล่ามอนระดับ Master Rank เลยหนุ่มเป็นระดับแบบ rank ที่สูงสุดของภาคนี้แล้วหนุ่มนะคือภาค Iceborne หนุ่ม Master Rank เลยหนุ่มซึ่งผมก็ต้องใส่ชุดที่เป็น Master Rank ด้วยเช่นกันหนุ่มมอนก็จะโหดขึ้นมาอีกนิดนึง ถึกขึ้นอะไรขึ้นหนุ่มนะ ก็ถือว่าเป็นการ balance ที่ดีที่สุดแล้วหนุ่มที่ผมเลือกจะใส่ชุดอย่างนี้หนุ่มนะถึงมันจะเป็นชุดสายวาง bomb ก็เถอะสายวางระเบิด item ก็ตามหนุ่ม ก็กินอาหารก่อนหนุ่มก่อนที่จะไปลุยหนุ่ม แล้วบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าในครั้งแรกๆในช่วงแรกเนี่ยอาจจะง่ายหนุ่มอาจจะเจอมอนที่แบบว่าเออแบบตีกันง่ายๆหน่อยหนุ่มแต่ในช่วงหลังเนี่ยบอกเลยว่าลำบากแน่ในช่วงประมาณกลางๆหรือในช่วงมอนระดับกลางๆหรือช่วงท้ายๆเนี่ยบอกเลยว่าลำบากแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า เนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นการ balance ที่สุดแล้ว ในการ challenge ครั้งนี้หนุ่มนะคือใส่ชุดเนี้ยชุดเดียวไปตลอดเลยหนุ่มนะจนยันถึงมอนครบทุกตัวหนุ่มส่วนอาวุธจะเปลี่ยนไปอะไรก็ได้เพราะว่าถึงจะเปลี่ยนอาวุธมากแค่ไหนก็ ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหดเกินไปแล้วหนุ่มนะก็ถือว่าไม่ได้แบบเอาเปรียบมอนเกินไปหนุ่มแค่อาวุธมันแบบคมดีกว่าอาคมอาจจะแย่กว่า damage ไม่สูงมากอะไรมากก็พอหนุ่ม ไป ถึงแมวจะไปด้วยกับเราหนุ่มแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กูก็ให้แมวมัน standby อยู่ที่แคมป์นั่นแหละเพราะว่าเพราะว่าชาคือ challenge ของเรานั่นเองหนุ่มนะ โซโล่เดี่ยวเลยนะผม จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดหนุ่มนะ ซึ่งเป็น challenge ที่ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยหนุ่มเพราะว่าปกติเนี่ยคือเราก็จะฟาร์มชุด มอนตัวอื่นมาเพื่อแบบว่าให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะแต่นี้เราใส่ชุดเดียวเลยเออ ใส่แค่เพียงชุดเดียวเท่านั้นหนุ่มนะเปลี่ยนแค่ว่าอาวุธกับ status ในแค่เปลี่ยน gem ในชุดเท่านั้นเอง มา แหมแล้วมาในบรรยากาศที่ฝนตกเลยนะ มา อยู่ไหนเอ่ย ก็จุดที่ เกียร์จะการจะออกมาก็มีแค่ทางนี้ทางเดียวหนุ่มแต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็คงต้องอยู่ที่อื่นนั่นแหละ มา เข้าไปในรังของมันเลยนะผมนะ ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง อืมเปิดมาก็ขี่หลังก่อนเลยครับผมนะ อืมหลบแป๊บนะผมนะแค่เปลี่ยนพื้นที่หลบจะได้ไม่ต้องกระเด็นแล้ว อืมเออเออ แหม damage น่ารักมาก damage แม่งแบบโคตรน่ารักจริง damage ทีละหนึ่ง ไป หนึ่งสองสาม สี่ห้าแล้วก็ล้มไปละ ก่อนอื่นนะผมระหว่างล้มยีขอเปิดแผลซะหน่อยนะผมเปิดสักสองครั้งนะผมจะได้เปิดสำเร็จได้นะผมนะการเปิดแผลจะช่วยทำให้ damage แรงขึ้นนะผมนะ จะได้ตีแรงเข้าไว้เออ เออ อืม โอ้โหเคาน์เตอร์ผิดพลาดไม่ควรใช้ตั้งแต่แรกแล้วเอาจริง ควรเก็บให้ครบก่อนแล้วค่อยใช้ดีกว่า ถือว่าเป็นการเก็บ buff ดาบหนุ่มเพราะว่าอาวุธที่เราใช้เป็นอาวุธรองซ้อนเองดาบคาตานะยาวเองเป็นอาวุธเก็บเกรดได้เออ หนึ่งสองยิงหนึ่งทีให้มันกระตุกสามสี่ห้าหกเออ เอาละมันจะมันกินจะไปกินอาหารใช่หรือไม่หรือว่ามึงดมกลิ่นหาฉันกันแน่สปอร์ ปกบังสายตาไว้ อยู่นะเออ เออ เออ เคาน์เตอร์ ไม่ถึงอีกอือหือ เอ้ยเอ้ย แหม พื้นที่ต่างระดับมันช่างไอ้นี่จริงไปด้วยไปด้วยอืม อย่าเพิ่งไป ระหว่างนี้นะผมนะลองมอนล้มแล้วก็คอมโบไปครับเออ อืม เห็นไหมนะผมนะ damage ไม่ได้เยอะมากครับดอกละแปดสิบเองนะผมมีดอกละร้อยนะนิดนึง ไปแล้วนะผมนะเปลี่ยนพื้นที่ รับคมดาบแป๊บนะผมนะอาวุธที่ผมใช้นี่ก็บอกเลยว่าคมดาบก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะผมนะฟันแป๊บๆแม่งคมหายแล้ว <laughs> แล้วก็ damage ก็อยู่ในระดับพอประมาณนะผม ผมบอกแล้วนะผมว่าการ challenge ครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการแบบผมทำให้ balance ที่สุดแล้วนะผมนะ ถ้ายังไม่ balance อีกนี่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็คงจะต้องแบบว่าลดระดับอาวุธไปอีกลดระดับชุดไปอีก แบบใส่จาก rare สิบเป็น rare เก้าเงี้ย เออเออ เออ ไป เอาแล้วเบรกพาร์ทแตกไปแล้วนะผมที่แขน โอ้โห บอกเลยว่าชุดนี้เน้นแฟชั่นสวยๆเลยนะผมนะกระโปรงผิวสวยทุกเมื่อเออ อ้อย เคาน์เตอร์ได้ติด combo อ้าวเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้ว ใกล้ตายแล้วยังครับผม น้ำลายยืดแล้วน้ำลายยืดไงต่อก็เปิดแผลนะผมเออ เปิดแผลไปหนึ่งครั้งหนูแล้วก็ตีหนึ่งทีหนุ่ม เพราะว่าอย่างน้อยยังมีเวลาทำ damage ได้เวลาประมาณสักสองสามวิหนุ่ม เออเออ เออ ไป ไป เคลียร์ทุกจุดโดนทุก damage ทุกอนูเขา ทุกอนูขนดิไม่ใช่ทุกอนูเขาอะไรวะ เออ เอาน้ำลายยืดอีกก็เปิดแผลครับ การเปิดแผลเลือดมันดีหนุ่ม damage ได้แรงขึ้นหนุ่มนะบอกเลยว่าควรทำไว้หนุ่มสำหรับใครที่เล่น ภาค Iceborne แล้วมีระบบคัสคอเข้ามานะ อุ้ย เอ้ย buff attack ที่โดทำงาน แหมกระสุนกระสุน weapon ที่ drop จากมอนมานี่เยอะเลยเว้ย อย่าพึ่งดิเพื่อนอย่าไปเลยเฮ้ย ว่าจะกลับไปนอนแล้วนะผมนะ ไม่ได้หยิบกระสุนไปด้วยช่างเถอะ ตามไปนะผมตามไปที่รังนะผมรังอยู่ใกล้ๆนี่เอง อืม แหม รับคมดาบแป๊บ เออ นี่นะผมใกล้ๆเลย โอ้มีกระสุนพอดีไหมนี่ไง ขอหน่อย ระหว่างมอนนอนนี่เราสามารถจับโคกำแพงได้นะครับนี่ จับเสร็จแล้วไงยิงอัดหน้าเลยครับผม นี่ เรียบร้อยนะโอ้โหกระโปรงเต็มหน้าเลยผมบอกแล้วนะผมนะชุดนี้เต็มที่นะผมนะ ถือว่าเป็นชุดกิจกรรมโดยเฉพาะเลยนะผมได้จากการทำอีเวนต์ล้วนๆเลย เออ ไม่โดนด้วยอือ เคาน์เตอร์ ไม่โดนอีกแล้วนะผมนะ ผมเพื่อนจะตายหรือยังเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าอึดอยู่นะผมนะถึงแม้ว่าผมจะใส่อะไรไปเยอะก็เถอะ ก็ถือว่ามอนยังอึดใช้ได้นะผมนะ ไป เรียบร้อยนะผมนะจบบริบูรณ์นะผม โอเค แล่ปั๊บเป็นธรรมเนียมนะผมเป็นธรรมเนียมของการล่าเสร็จแล้ว อ่าโอเค โอเคนะผมนะก็จบไปกันแล้วนะผมนะสลับมอนตัวแรกแล้วอะไรวะเนี่ย ลูกๆแม่งโอ้ยแม่งเยอะแยะเลย ก็จบไปแล้วและจบไปกันแล้วนะผมนะสลับมอนตัวแรกนะผมนะคือเกจักการนะผมนะ ก็มีความ คิดเห็นไงกันบ้างนะผมนะรู้สึกสนุกไหมดูโอเคไหม challenge นี้อยากให้ทำต่อหรือเปล่านะผมนะก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะผมนะถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะพูดอามาอามาอึ้งอยู่ก็ตามนะผมนะแต่ก็จะพัฒนาให้พูดคล่องกว่านี้นะผมนะเพราะว่าไม่ได้กลับมาถ่ายนานแล้ว ก็ประมาณนี้นะผมนะ ก็มาคอยดูกันนะผมว่ามอนตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรต่อไปนะครับผมนะ ตัวต่อไปน่าจะเป็นคุรุโยกูนะผมนะก็ ไว้เจอกัน part สองนะครับสำหรับวันนี้เจอกันนะครับผม see you again เจอกันนะครับผม